นี่เรายังอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เราอยู่กันที่วัดกุฎีดาว เป็นวัดร้าง
วัดร้าง
ไป วัดนี้ก็คือมีอะไรนะมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนาะ เดี๋ยวเราไปข้ามถนนนะครับพี่
ใช่วันนี้เป็นวัดร้าง แต่ก่อนอะแต่ก่อนไม่ค่อยดังมากนะคนมาขอหวยกันเยอะมากเลย
อืม
เออจะพาเขาไปดูนะทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนผมมานะ มันไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเลยสมัยนั้นนะ
อืม
แล้วก็มาขอหวยแล้วก็จะมีฝั่งต้นโพต้นนู้นอ่ะจะมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ต้นโพฝั่งนู้น
อ้าวอันนี้เขาบอกว่าชาวไทย10 บาทต่างชาติ80
เขาไม่ได้เสียแล้วมั้ง
ไม่เสีย อันนี้คือวัดร้างนะครับวัดกุฎีดาว
เนี่ยทุกคน
ยังสวยงามอยู่นะจริงๆนะ วัดกุฎีดาวสมัยพระนสมัยอยุธยาใช่ไหม ชุด
จะมีเขาทำเหมือนตอนนั้นที่พม่าณตรงนี้จะโดนปืนใหญ่ด้วยปะข้างในจะมีแบบว่า
นี่เนี่ยเหรอ
เออข้างในอ่ะ
เจดีย์ที่
เจดีย์หักลงมาใช่
หักลงมา ชุดไทยต้องมาแล้วเนี่ย
สวยนะ สถานที่ก็สวยนะทุกคน
นี่มีประวัติด้วยนะ ตำหนัก ตำหนักกำมะเลียง
ทำมาเรียง
ใช่ เดี๋ยวพาทุกท่านย้อนเวลาไปที่วัดกุฎีดาวนะครับ ว้าวจริงๆเลยว้าวมากเลย ตรงนั้นเหรอ
ขนาดนี้เดียว
นั่นปู่โสมอยู่นู้นเหรอ
นี่ไงเห็นไหมเจดีย์หล่นลงมาเลย
ใช่
เนี่ย ปลายปราสาทอันเนี้ยหล่นลงมา
ป้ายเจดีย์ไปดูป้ายเจดีย์ก่อน อันนี้ปู่โสมอยู่นี่เหรอ
นี่ปู่โสมอยู่ตรงนี้เนี่ยที่เขานั่งอยู่ตรงนี้
เออ ใช่
แต่ก่อนอ่ะคนไม่ค่อยนิยมเที่ยวที่นี่นะตอนเนี้ยคนเที่ยวเยอะ
อืม
อืม ต้นโพต้นนี้ก็มีฝั่งนู้นเขาจะมีที่ไหว้อยู่ไปขอที่นู่นก็ได้
เออ แล้วปู่โสมอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ด้านหลังเรา แต่ตรงเนี้ย
ดูดิ
แต่ก่อน
ยอดปะยอด
ถล่มลงมาเนี่ย
เออโดนปืน
เอ๊ะอันนี้ในหนังมีนะตรงเนี้ยที่ถล่มลงมาเนี่ยในหนังมีนะประวัติจะมีนะ
เออ เจอลูกปืนใหญ่แล้วก็เริ่มถล่มลงมาเลย
ใช่
แล้วก็อยู่อย่างนี้เลยนะ
อืม เขาก็โอะไว้งี้แต่ก่อนตรงเนี้ยจะมีกุมารให้ขอหวย
เออ อืม
ตอนนั้นมาแต่ตรงนี้ไม่มีละเพราะว่าก็น่าจะเก็บออก ก่อนจะมีพวกกุมารมีอะไรแบบนี้อยู่บริเวณนี้
โอ้ดูดิ
กุมารขอหวย
แสดงว่าเขาคงไปสำรวจด้านบนแล้วล่ะนะว่ามีอะไรเนาะ
ใช่แต่ว่าเราเข้าไม่ได้นะ
อืม
ก็จะมีจุดเข้าให้เข้าไปดูแล้วข้างในมีอะไรเนาะ
อืม เราก็อยากรู้ว่า
ข้างในมีอะไร
มีอะไรเออน่าจะมีบันไดขึ้นไปให้เราดู นี่นะครับนี่โดนลูกปืนใหญ่ยอดหล่นลงมาตุ๊บตุ๊บนี่
มีหลายอันเหมือนกันนี่ก็เนี่ย นี่ก็จะมีอาจจะมีเจดีย์ตรงไหนสักที่หนึ่งเนี่ย
อืม
ใช่ป่ะตรงนี้น่าจะมีองค์หนึ่งป่ะ
ใช่
คือองค์นั้นน่ะโดนปืนใหญ่
ถ้าคนชอบก็จะชอบเลยแต่ถ้าคนเขาไม่ชอบก็
แต่บางคนก็จะมาดูว่าดูอะไรกัน
ดูอะไรกันดูซากปรักผักพังเออ ถ้าคนชอบเนาะโบราณสถานเก่าๆก็
ใช่
จะชอบที่นี่เนาะวัดกุฎีดาวนะ
อันนี้เหมือนเอมเลยป่ะ
เอียงเอียงฝั่งนู้น
หรือว่าทรงแบบนี้
ไปดูซิ
ทรงแบบนี้ป่ะ
เออ
มีด้านในมีที่ไหว้พระ
อืม
บางคนอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่มีโอกาสได้มา
ได้มาใช่อันนี้พระวิหารเหรอเออไปครับ
ไม่มี โอกาสได้มาเที่ยว อันนี้เป็นพระวิหาร
เข้าไปไหว้พระกันนะ
ตรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง14 แล้วเราก็พาทุกคนมาเที่ยวเหมือนกัน
พระประธานก็ ไม่เหลือซากแล้วเหรอ แต่เขาก็ไม่ประกอบนะพี่เนาะ นี่คือพระประธานนะที่ของวิหารวัดกุฎีดาวแห่งนี้นะครับ <laughs> ก็คงแบบ ยังเหลือเป็นชิ้นส่วนนะครับก็คงจะแบบไม่สามารถประกอบได้แล้ว
เนี่ยวัด เขาบอกวัดเนี่ยมันเหมือนมันมีสมบัติเยอะนะวัดกุฎีดาวเพราะว่ามีประวัติอยู่ด้วย โอ้พระประธานต้องหันหน้ามาทางนี้ดิ พระประธานต้องมาทางนี้
ใช่ตะวันออกอะ
เออนี่ตะวันตกเหรอเพื่อน
ตะวันออกอะ
อุ้ย นู่น ก็ไม่แน่นะ
สวยงามมาก เอาละครับพาทุกคนเที่ยวแล้วนะครับนี่ เราก็ลองไป ขอโชคกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันนะครับ
เนี่ยดูฝั่งนี้กัน เห็นไหม มีกลิ่นอะไรเห็นปะ ในตรงนี้มีที่ไหว้อยู่ทางข้างนอกอ่ะ เนี่ยทุกคนตอนนี้มีกลิ่นไฟ
กลิ่นเหมือนจุดธูปอะเหรอ
จุดธูปจุดอะไรสักอย่างไม่รู้ทุกคนที่อยู่ฝั่งเนี่ยด้านล่างเนี่ยมีศาลอยู่ แล้วก็เรามาเนี่ยแล้วจุดเรารถจอดฝั่งนี้เนาะ นี่เขาให้เข้าฝั่งเดียวไง
ปิดแล้วเหรอ
เนี่ย นี่ไง
นี่องค์ปู่ดำ
เนี่ย
แม่ย่า
อยู่ด้านนอก
ปทุมมาวดีอยู่ด้านนอก
อยู่ด้านนอก
อ๋อถ้าจะไปเราต้องเดินออกไปอ้อม
ใช่อ้อมทางนู้น
ไปอย่างนู้น
แต่ก่อนเราเคยเข้ามาขอตรงนี้ด้วยนะทุกคน อุ้ยเอ๊ะ
มีคนเขียนไว้เหรอ
ไม่ นี่ไงนี่จุดธูปอยู่ฝั่งนี้
เออก็แสดงว่ามีคนมาได้เพราะปู่แม่ย่าตรงนี้
เออฝั่งข้างนอกเนี้ย
นอกๆนะ
มันเลขอะไรนะ
เหมือนห้า
เพราะส่วนใหญ่คนจะเข้ามาไม่ถึงตรงนี้นะคิดว่านะ เพราะว่าเราวนกันอยู่ที่ฝั่งนี้เราก็เดิน
เมื่อกี้เห็นมีคนใส่ชุดไทยอยู่ตรงนู้นด้วยนะ
เนี่ย
มีอยู่ตรงปู่โสม
เขาเอาชุดไทยมาถวายเนี่ย
ผ้าสบาย ไปปู่โสมกันนะครับ เห็นเลข
ไหน
522
เหมือนเขามา หาสมบัติเนี่ยแล้วมีการย้ายสมบัติอย่างเงี้ย ที่ปู่โสมก็ทรัพย์หาเอา
นี่ จริงๆ
นั่นเหรอ522
เออนี่ไง522เลข5แล้วก็22ลงมา ทำอะไร
ตรงนี้เลข5ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนข้างบนข้างบน5
เนี่ย นี่
เออ5แล้วก็22
2 2
เออ
อ๋อนี่5 2 2
ใช่ 522เออ เหมือนไหมเหมือนเนี่ย
เหมือน
ใช่ใช่ใช่522เพื่อนๆได้นี่ได้ไปฝากแล้วนี่นี่5ชัดเลย
เออว่ะมุมนี้ชัดเลย5
เออ ชัดเลย522ลองดูลองดู ไป ขึ้นไปดูที่ ไปฝั่งนี้มี6 6 6 0นี่ นู่น แต่522ชัดกว่า
เนี่ย
เออ
ไปดูที่ข้างบนอ่ะมีอะไรไม่รู้
ไปขึ้นทางไหนเอ่ย
ทุกคนวันนี้เรามาถ่ายเหมือนกับมาเที่ยวนะ
แล้วก็
ไม่ใช่แค่ถึงสองต้องคนสองเลขมากลัวเดี๋ยวเขาไม่ให้ถ่าย ก็เลยเอามาถ่ายวิดีโอทั่วไปอ่ะ เออแล้วก็ไปเที่ยวอย่างเงี้ย กลัวเขาห้าม
น่าเจอบันไดขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวฟัง
ต้องถอดรองเท้าป่ะ
ไปถอดไปละ
เขาไม่ได้เขียนอะไรไว้อะ
เขาไม่เขียนก็ไม่ต้องถอด
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะ ลองขึ้นไปนะครับ
จะปิดก่อนเนี่ยปู่โสมเฝ้าทรัพย์เราอะ
ได้ทันไป
ถูกหวยทันไหม
ไปไปไป
เดี๋ยวขึ้นดูข้างบนเขาบอกเมื่อกี้ดูเหมือนมีประตูอยู่ฝั่งนู้นทุกคนไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ไปดูก่อนอาจจะเป็น
เอ้ยเขาปูใหม่เหรอ
เออต้องปูใหม่สิ
ปูใหม่ปูใหม่
ก็สมบูรณะไง
เออ
แต่ก่อนเขาก็เป็นอิฐแดงอะไร ทุกคน โอ้ยสมัยโบราณนี่คงยิ่งใหญ่จริงๆนะ
ใช่ใช่
ที่เขาพูดจริงๆนะทุกคนว่าที่นี่มัน เป็นเมืองใหญ่
เอ้า แล้วเราเห็นประตูแล้วหายอ่ะ คืออะไรเนี่ย
นะ
ฮะ
เฮ้ย
หลอกตาจริงๆนะเมื่อกี้ผมเห็นประตูจริงๆจริงนะ
เฮ้ยจริงนะ เฮ้ยเมื่อกี้ไปข้างล่างมีประตูนั่นเปล่าอันนั้นเปล่าเราเห็นนะ
เมื่อกี้มันเหมือนประตูทางเข้าเลยนะ เราถึงขึ้นมา
ไม่เป็นประตูเลย
เราถึงขึ้นมาเอออ้าว
นี่ป่ะ หรือยังไง
เออ
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเป็นประตูเลยนะ
สองตาไอ้ยสี่ตานะสองคนนะ
เรามองมาว่าเป็นประตูตรงกลางนะ
เอ้า ใช่เราถึงขึ้นมา
เฮ้ยจริงๆทุกคนเมื่อกี้ผมชี้ว่าเฮ้ยมีประตู
หรือว่าเขาให้ดูเลขนี่
เออ มีเลขอยู่นะ
ไปเถอะ
8
เผื่อเขาไม่ให้อยากให้เราขึ้นมาก็ได้ไปแต่เราเห็นเลข
นี่ไงเขาแสดงเขาต้องให้เราขึ้นมาสิเขาอยากให้เราเข้ามาดู
เขาอยากให้เราขึ้นมาแต่สถานที่เนี่ยเขาอาจจะไม่ให้คนขึ้นมาก็ได้
สถานที่อะไร
สถานเนี่ยที่เนี่ยหมายว่าเขาอาจจะห้ามเราขึ้นมาก็ได้ไง
ทำไม ห้ามทำไมอ่ะ
เอา ก็เป็นโบราณสถานไง
ก็เมื่อกี้คนขึ้นมาอยู่เมื่อกี้เต็มอยู่
เหรอโอเค
เออ
อ่ะมา
ขึ้นได้ไหมเขาก็ต้องล้อมดิ ถ้าเขาไม่ให้ขึ้นเขาก็ต้องล้อม
แต่เราเห็นตรงนี้เป็นประตูนะเดี๋ยวจะมัน
เออเมื่อกี้มันเป็นประตู
ลองย้อนหลังดู
เดี๋ยวดูก่อนทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเป็นประตูเลยชัดๆเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองย้อนดูก่อน
เนี่ยแหละผมว่า ถ้าตรงนี้มันจะเป็น490นะพี่490 4ไทย9ธรรมดาแล้วก็0เนี่ย
จริงประตูนี้แหละสีดำเนี่ย
หืม อ๋อเหรอ เราเห็นเป็นประตูใช่ไหม
แล้วก็เห็นเป็นประตูเข้าไปเลยนะ
เออ
แต่เมื่อกี้มันไม่ได้เห็นเป็นสีนี้ป่าวะ
เราเห็นเป็นประตูเลยนะ นี่90พี่ จะมาอีกเหรอ
เออข้างล่างเห็นเจ้า
เออแต่90เห็นจริง
ไม่ทุกคนประตูเนี่ยเมื่อกี้ ที่ว่ามีประตูจริงๆนะ
ๆก็ถึงเข้ามาถึงขึ้นมาแต่ว่าจะ
เมื่อกี้ได้เราคุยว่าเราอยากเข้าไปดูข้างในใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วก็บอกว่าทำไมไม่มีแบบไม่มีแบบบันไดให้ขึ้นไปดูข้างบนมีเป็นอะไร
เออ
เราก็เห็นว่ามีประตูเมื่อกี้พูดว่า จากข้างล่างอ่ะตรงนู้นอ่ะที่ยืนอยู่ใช่ไหมเราบอกเดี๋ยวขึ้นมาเพราะตรงนี้มีช่องเข้าก็ขึ้นมามันไม่ใช่ประตูทุกคน ที่แรกนึกว่าเป็นประตูเนี่ย
ใช่ไหมพี่ 90ไหม
มอง ไอ้ตรงข้างล่างประตูชัดๆเลยทุกคน
เหมือน90เลยเนาะ เออ แล้วยังไงเอ่ย
แล้วยังไงอีกเขาไม่ให้เราเข้ามาละปะ
ใช่ใช่ใช่
เขาคงไม่ให้เราเข้าไปหรอกเขารู้แล้ว
เนี่ยแต่เนี่ยตรงเนี้ยใช่90ไหมพี่ เนี่ย90ไหม
ก็เห็นอยู่เนี่ย990 นะ
90 เออ เดี๋ยวเราไปขอปู่โสมกันดีกว่า
ไปเราไปจุด
งงมาก ทุกมงคลขอ
ที่แต่ตรงนี้มันเลข3เลย
อืม
39นะทุกคนไปเมื่อกี้เห็นตรงนี้ชัดๆเลยประตู ไม่ได้โกหกเลย
ถ้าย้อนหลังนะอาจจะเราก็ต้องเห็นเป็นประตูว่า
เห็นมองไกลๆเป็นประตูเลยเอ้าเนี่ยเขาปิดแล้วหรือเปล่า
ไปปิดแล้วเหรอ
เออไป
ไป ปิดแล้วเหรอ
ปิด 4:30ถึงแล้วเหรอ
นี่คือปู่โสมนะครับ
ถ่ายรูปถ่ายกล้อง แล้วเรามา ถ่ายคิวแม่ค้านะครับ
วัดปิดแล้วนะครับ
ครับ บริวารปู่นะครับ ปู่ทับปู่ผาดนะครับนี่ปู่โสม เราจุดไม่ทันแต่มีคนจุดไว้ <laughs> เออ ดูได้จุดไว้หน่อยอันนี้นะครับเลขธูปมงคลของปู่เนาะปู่โสม
บอกปู่ก็เดินเข้ามาจับ
เป็น517นะครับ517เลขของปู่โสมวันนี้นะครับ 5อะไรนะ7 751
ในเวลาแป๊บนึงทุกคน
ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคขอบคุณมากครับ ใช่ใช่ใช่
วัดปิดแล้วครับ
4 โมง
4 โมงครึ่งเหรอ4 โมง4 โมง
4 โมงตรง
4 โมงตรงนะครับ
เมื่อคืนแล้วไป
ปิดยากนะคนมาเรื่อยๆเราปฏิบัติลำบาก
ครับครับ
ฝั่งนู้นไม่ได้ปิดใช่ไหม
ฝั่งไหน
เนี่ยตรงนี้
อ๋อเป็นวัดเปิดจาก
อ๋อวัดเปิดอันนู้นชื่อวัดอะไรครับ
วัดจักรวรรดิ
วัดจักรวรรดิวัดเจ้ามอน
เข้าตรงนู้น ทุกคนตรงนี้จะเป็นวัดอะไรนะเมื่อกี้นี้วัดเจ้ามอน
ใช่วัดเจ้ามอน
อันนี้เป็นวัดเจ้ามอนเขาบอกเป็นวัดเปิดนะทุกคนฝั่งนี้ไม่ปิดนะ เราเข้าไปได้
เอ้า เออ
สวยนะเนี่ย
สวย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 เออ
ถ่ายรูปนี้ได้นะทุกคนสวยงาม วัดข้างในปิดแล้วนะทุกคนเพราะว่าถ้าใครมาเที่ยวนะ4 โมง 4 โมงตรงนะครับทางวัดข้างในจะปิดแต่ตรงนี้ไม่ปิดทุกคนวัดเปิดนะครับตรงนี้สมบูรณ์เลย
ที่เขาปิดทำไมถึงประตูนั้นเปล่าประตูเข้าวัดนะ
ว่าเขาปิดตรงนี้ประตูฝั่งนู้น
อ้าวแต่ประตูนี้ไม่ปิดเหรอ
ฝั่งนู้นไม่ปิด หรือว่าเขาบอกว่าวัด
วัดฝั่งนู้น
เอาเมื่อกี้เขาทำข้อปิดแต่ตรงนั้นนะ
ข้างหน้าก็มี
ประตู
มีประตูด้วย ใช่ใช่
ใช่วะ
ใช่สิครับ
มันมีแต่ทางเข้าอ่ะ
ไม่มีไม่อะไรขับทางเดิม มีประตู เออ เดี๋ยวเขาจะปิดแต่มันเตี้ยๆเราก็ปีนได้ถ้าจะปีนอ่ะ ใช่ใช่ใช่
อาจจะดูไม่ทั่วนะทุกคนเพราะว่า เรามาค่อนข้างค่ำแล้วแหละ เดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งที่วัดเปิดดีกว่าเขาบอกว่ามีฝั่ง
ใช่ ครับวัดกุฎีดาวนะครับปิด4 โมงตรงนะครับ4 โมงตรงนะ ก็เลขได้เลข เลขที่ได้นะประมาณนี้ก็ของปู่โสมนะครับส่งไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องเลยนะครับ มาคนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูอองขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับ1 สิงหาคม2568โชคดีเมนใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ